ครับ เรียนท่านนายอำเภอโพธิ์ทะเลแล้วก็ท่านผอ.และข้าราชการครู ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับผมนายกอาทิตย์นุตรินก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.เดชาซึ่งเป็นเพื่อนด้วยกันมา เรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.7 เลยครับ เขาจะได้เรียนได้ลำดับที่1ตลอดเขาก็ได้เป็นผอ.นะครับแล้วก็ผมเรียนอยู่กลางๆค่อนข้างท้ายก็เกนิดหน่อย นะ <laughs> ครับ เดินหมดนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและขอให้ เพื่อน จงมีแต่ความสุขหลังวัยเกษียณนะครับอยู่ เป็นบุคคลที่ผมเห็นแล้วมาอยู่โรงเรียนท้ายน้ำสร้างความเจริญแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีให้กับโรงเรียนท้ายน้ำเป็นแบบอย่างให้กับผอ.รุ่นต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกอาทิตย์นุจรินทร์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายน้ำนะครับได้นะครับมากล่าวแสดงมุทิตาจิตนะครับและมอบของที่ระลึกนะครับให้กับนะครับท่านผู้อำนวยการเดชาบดีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำของเรานะครับต่อไปนะครับ